มาแล้ว
ไหนเพื่อนไหนเห็นเพื่อนดูโอ้ย
โอ้ยคอมเมนต์
นี่
โอ้ยมีหลายสีเลย
สีแดงครับ
อุ้ยเหมือนเหมือนช็อกโกแลตเฮอร์ชี่เลยอ่ะ
เออเออ
ไปเลย
ปุ้ม อุ้ยอย่างโหดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ไป จะจบ มาใจปลาเลย
ทางนี้
มาใจ
เออปาใส่เพื่อนๆตรงนี้เลยให้เพื่อนๆเห็นแป๊บๆตรงนี้ตรงนี้
ตุ้ม
ไปหาปลาเลยแตกแล้ว
แตกแล้วครับ
เอามาเร็วๆไปอีกรอบนึง
เล่นแล้วเล่น
ไหนไหนมีมีดูดิในนั้นมีกี่แม็ก
ระเบิด
ไหนขอดูกล่องหน่อย
ดูปลาแล้ว
โอเคค่ะฉันดิฉันรู้แล้ว
ไหนดูกล่องให้เพื่อนดูก่อน
นี่ค่ะเป็นแพนด้าหลังล้าอย่างนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดใส่เท้า
เขาบอกว่ามียี่สิบห้าเม็ด
นี่เจ๊หรือปลาระเบิดใส่ปลา
โอ้ยเยอะเลย
นี่เจ๊หรือปลาระเบิดใส่ปลา
นี่ครับเพื่อนนี่
จัดการ
สังเกต โอ้ มาเลยครับมาเลยครับ อุ้ย
เฮ้ยก็มาดีครับ โอ้ทีละสอง
โอ้สองอันเลย
เลยเหรอ โหดมากอ่ะ
อุ้ย
แบบนินจาเลยอ่ะ
นินจาเต่าครับ อันสุดท้ายครับ หมดยัง
เอางี้เลยเหรอ
โอ้ย สนุกมากเลย
สนุกไหม
เดี๋ยวเราไป ถืออีก
อย่าลืมกด
อย่าลืมกด
ติดตามให้ด้วยจีที่ไหนไปหา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องน้อง Krit Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายเพื่อนๆ
บ๊ายบายเดี๋ยวไป ไปซื้อ
วันหลังค่อยไปซื้ออีก
เดี๋ยวไปซื้อ